ล้าขา คือมันล้าขาข้างไหนนะ ข้างนี้ใช่ไหม ขาข้างไหนล้าทำข้างเดียวนะ ข้างนี้นะ มันล้าทำท่าเดียวง่ายๆ ขาที่ไม่ล้าก็ชันขึ้นมาอย่างนี้ ข้างเนี้ยมันมีปัญหานะ เรากระดก กระดกขึ้นนะ เราก็ยกขึ้นมา ให้มันตึงเลยนะ เมื่อยไหม ยกเต็มที่เลย เหมือนเกร็งแล้วก็ยกให้มันสุด เท่าที่ได้นะ ตึงนะ เราก็เอาลง เกร็งไว้นะ ทำเองนะครับ ทำเอง ยกขึ้นเลย ให้เต็มที่เลย เออ สัก สักสามที หนึ่ง เต็มที่ สอง นี่กดอกไว้นึงก็ได้ อืม สาม พอสามทีนะ ครั้งที่สี่ยกขึ้นมา เกร็งไว้เลย อย่างนี้ เท่านี้พอ เกร็งไว้เลย เราก็ยกก้นขึ้น อ่า แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาลง อ่า จริงๆต้องกอดอกไว้ อีกทีเดียวยกขึ้นมา เกร็งไว้ ยกก้น นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย แค่นี้เองนะ ทำแค่เนี้ย เอาเมื่อกี้สามที อันนี้สองที เนี่ย ที่ว่าขามันไม่มีแรงเนี่ย มันจะได้หลังนะ ง่ายๆ ฝั่งนี้ไม่ต้องทำ เพราะว่าคือขี้เกียจ อ่ะ เอาแค่นี้พอ <laughs> โอเคนะ ไปสาวไป